Catch a grenade for ya. Throw my hand on a blade for ya. I jump in.
ผมชื่อตอง วันนี้จะเป็นวันแรกของผมที่ย้ายเข้ามาในโรงเรียนนี้เฮ้ยรู้สึกประหม่าจังเลยที่ย้ายเข้ามากลางเทอมแบบนี้
เอาละนักเรียน นี่คือนักเรียนใหม่ของเรานะนักเรียน ชื่อตองอ่ะ
สวัสดี เราชื่อตองนะ พูดได้เข้มมากเลยกู
เอาละนักเรียน ได้เวลาเรียนกันแล้ว เดี๋ยวเสียเวลาไปมากกว่านี้ ตองเธอไปนั่งที่ของเธอเลย อยู่หลังห้องที่สุด
ครับคุณครู นั่นที่นั่งของเราเหรออยู่หลังห้องดีจริงๆเลยกูชอบแบบนี้
เอาละนักเรียนเริ่มเรียนกันได้ละ
ในระหว่างที่ผมนั่งเรียนอยู่นั้นผมรู้สึกอะไรแปลกๆเกี่ยวกับตัวผม เฮียอยากแคะขี้มูกว่ะ เฮ้ยแต่กูแคะไม่ได้นี่วะกูเพิ่งย้ายวันเรียนวันนี้เป็นวันแรกเราจะทำสิ่งที่มันอุบาทชาติชั่วแบบนี้ไม่ได้ เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนเฮ้ยที่นั่งเราอยู่หลังสุดนี่วะ มีแค่สองคนเท่านั้นที่เห็นเราได้แค่สองคนเท่านั้นอย่าไปรอช้า <laughs> แค่นี้ก็ไม่มีใครเห็นเราแล้วโอ้ขี้มูกก้อนโตแค่เอามาสมดยวงเลย เฮ้ยเพื่อนๆมาดูเร็วไอ้นักเรียนใหม่ชื่อตองมันแคะขี้มูกในห้องเรียนว่ะ <laughs> เป็นไปไม่ได้เราอุตส่าห์ทำอย่างแนบเนียนอย่างนี้ขนาดนี้ มึงยังเห็นกูอีกเหรอ
เฮ้ย ไอ้ตอง ไอ้นักเรียนใหม่มันแคะขี้มูกว่ะ
เรียนใหม่ใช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 ่
ไหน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 น่าเกลียดชิบหายเลย
โคตรทุเรศเลยนักเรียนใหม่ ใช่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 
โอ้นักเรียนใหม่ก็อย่างนี้แหละทุเรศ
จบกันชิบหายแล้วกู น้อยใครวะใครเป็นคนฟ้องเพื่อนๆกูขอดูหน้ามันหน่อยเหอะ
ฮิ
ไอ้เหี้ยเตี้ยหน้าส้นตีนนี่นี่เองเดี๋ยวมึงเฮ้ยมันเป็นใครกันวะมันถึงได้โกรธแค้นเราถึงขนาดนี้เราต้องตามไปสืบให้รู้ว่ามันเป็นใครให้ได้ ช่วงพักเที่ยงเฮ้ยมนุษย์ขี้มูกนี่วะไหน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 
ไอ้ขี้มูก ไอ้ขี้มูกเอ้ย แคะขี้มูกในห้องเรียนหน้าไม่อาย
โคตรทุเรศเลยนักเรียนใหม่ใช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 ่
เฮ้ย โดนล้อซะแล้วกู ไอ้เหี้ยเตี้ยมึงอยู่ไหนวะกูจะฆ่ามึง เฮ้ยนั่นมันไอ้เหี้ยเตี้ยที่มันกวนตีนเราในห้องนี่วะมันจะทำอะไรของมันวะ เฮ้ยหรือว่า ติดตามการ์ตูนแคะขี้มูกและเพื่อนมาเห็นตอนต่อไปได้ที่ Skizz Channel